นี่คือมิดฟิลด์เท้าซ้ายวัย สิบเจ็ด ที่เรอัลมาดริดกล้าทุ่มถึง สี่สิบห้า ล้านดอลลาร์เพื่อคว้าตัว ก่อนที่ชื่อของเขาจะดังระเบิดไปทั่วยุโรป ฤดูกาลล่าสุดเขาเล่นให้กับลิเวอร์พูลชุดใหญ่เกิน หกสิบ นัด ยิงไป สิบ ประตู รวมฟรีคิกสุดสวยใส่โบคาจูเนียร์ในซูเปอร์กลาซิโก และล่าสุดเพิ่งกลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ติดทีมชาติอาร์เจนตินาชุดใหญ่ทำไมมาดริดถึงรีบคว้า เพราะเขาไม่ได้แค่เก่ง แต่เก่งแบบมีหัวคิด มองเกมขาดจ่ายบอลเฉียบ ยิงได้หนัก แถมมีพาสปอร์ตสเปนพร้อมเล่นในยุโรปทันที ทีมงานแมวมองมาดริดบอกเลยนะครับว่าเขาเป็นเด็กที่เล่นบอลเหมือนคนอายุ ยี่สิบห้า ที่ผ่านเกมใหญ่มาแล้วนับร้อยนัด สไตล์การเล่น มาสตันดูโอโนเล่นในหลายตำแหน่งครับ มิดฟิลด์ตัวรุกปีกขวาหน้าต่ำ แต่สิ่งที่เด่นคือการควบคุมจังหวะเกม จ่าย killer pass ได้แม่น เลี้ยงหลบในพื้นที่แคบ และยิงจากนอกกรอบด้วยเท้าซ้ายได้หนักและคม จุดแข็งของเขาครับ อ่านเกมดีกล้าตัดสินใจในพื้นที่อันตราย เท้าซ้ายทรงพลัง มีความมั่นใจและนิ่งในเกมใหญ่ ส่วนจุดอ่อนครับ ใช้เท้าขวาได้น้อย ยังต้องพัฒนาเกมรับ ประสบการณ์ในฟุตบอลยุโรปยังเป็นศูนย์ แต่แฟนบอลและเพื่อนร่วมทีมครับ ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดา มาสตันดูโอโนไม่ได้มาเพื่อเติมสีสัน เขามาเพื่อเป็นตัวจริงในอนาคต ถ้าไม่หลุดโค้งอีกไม่กี่ปี ชื่อของเขาจะอยู่ในทีมชุดใหญ่ของเรอัลมาดริด แฟนๆเรอัลมาดริดคิดเห็นยังไงกับเด็กคนนี้ คอมเมนต์มา